สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ พบกับผมนายปิยพัชร์ โกฉัยพัฒน์และนายอนุรักษ์กิจสนธิ ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือว่าไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ นั่นคือต้นคงคาเดือดนั่นเอง โดยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Aphelia arborescens ซึ่งคงคาเดือดนั้นจัดเป็นพืชที่อยู่ในวง Sapindaceae นะครับ ซึ่งเป็นพืชวงเดียวกับเงาะหรือว่าลิ้นจี่นั่นเองนะครับ มาเริ่มกันที่ลักษณะวิสัยหรือว่า habit ของคงคาเดือดก่อนครับ คงคาเดือดเนี่ยจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีความสูงประมาณ 8-20 เมตร แต่กิ่งก้านเป็นพุ่มกลมนะครับ ลำต้นเนี่ยจะมีขนาดเท่าต้นมะพร้าวหรือใหญ่กว่านั้นครับ แล้วก็เปลือกลำต้นเนี่ยจะเรียบเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือเป็นสีหม่นๆ และมีด่างเป็นดวงขาวๆทั่วไปตามลำต้นครับ ส่วนกิ่งจะเป็นสีเขียวครับผม ในส่วนของถิ่นอาศัยหรือว่า habitat นะครับ ต้นคงคาเดือดเนี่ยจะมีเขตการกระจายพันธุ์เฉพาะในภูมิภาคอินโดจีน หรืออาจจะพบในพม่าด้วยนะครับ ส่วนในไทยเนี่ยสามารถพบได้ทุกภาคเลยนะครับ ยกเว้นทางภาคใต้ แล้วก็ ต้นคงคาเดือดเนี่ยจะพบขึ้นตามป่าเบญจพรรณป่าดิบแล้ง และขึ้นประปรายตามป่าราบนะครับ ชอบเขาหินปูนระดับความสูงจนถึง 600 เมตร ต่อมาเราจะมาพูดถึงลักษณะของใบของต้นคงคาเดือดกันนะครับ ว่ามีการจัดเรียงตัวเป็นยังไง รูปร่างลักษณะเป็นยังไงครับ โดยใบของต้นคงคาเดือดเนี่ยจะเป็นใบประกอบแบบขนนกนะครับ หรือว่า pinnately compound leaves มีการเรียงตัวแบบสลับหรือว่า alternate มีใบย่อย 5-9 ใบ ลักษณะของใบย่อยเป็นรูปรีหรือรูปไข่นะ ปลายใบแหลมยาวหรือเว้าตื้น โคนใบมนเบี้ยวไม่เท่ากันหรือเป็นรูปลิ่ม ส่วนขอบใบเรียบหรือว่าบางใบเนี่ยจะมีรอยหยักอยู่ห่างๆนะครับ หลังใบและท้องใบเรียบ แผ่นใบมีขนยาวใกล้เส้นกลางใบทั้งสองด้านนะครับ ต่อมาในส่วนของดอกนะครับ ดอกเนี่ยจะเป็นแบบแยกเพศร่วมต้นหรือว่า monoecious นะครับ โดยดอกเนี่ยจะออกเป็นช่อกระจุกแยกแขนง หรือว่า cymose panicle นะครับ โดยจะออกที่ปลายยอด ช่อกระจุกจะเรียวยาว ม้วนขดเล็กน้อย ดอกเพศผู้และดอกเพศเมียจะอยู่ในช่อเดียวกัน กลีบเลี้ยงมี 5 กลีบ ลักษณะของกลีบเป็นรูปรี รูปขอบขนานหรือแกมรูปไข่ มีสีแดงอมเขียวนะครับ ในส่วนของกลีบดอกเนี่ยจะมี 2-4 กลีบ เป็นสีขาว มีขนาดเล็กกว่ากลีบเลี้ยงนะครับ โดยลักษณะเนี่ยจะเป็นรูปไข่กลับ จานฐานดอกจะเป็นรูปคล้ายปาก ภายในดอกเนี่ยจะมีเกสรเพศผู้ 6-9 อัน รังไข่มี 3 ช่องนะครับ ในแต่ละช่องเนี่ยจะมีออวุล2 เม็ด มีขนและลายก้านนะครับ
ต่อไปเป็นผลนะครับ ลักษณะของผลเป็นรูปทรงรี เป็นผลแบบแคปซูล บาง เกลี้ยง ปลายผลและขั้วผลแหลม มีปีก3ปีก ผลสดเป็นสีเขียว พอแห้งจะเป็นสีน้ำตาลและแตกได้ ภายในมีเมล็ดสีดำ ลักษณะของเมล็ดเป็นรูปไข่กลับ มีขนขึ้นสีน้ำตาลปกคลุม ขั้วเมล็ดมีขนาดเล็ก และไม่มีเยื่อหุ้มครับ ต่อไปเป็นสรรพคุณนะครับ ข้อที่1 เปลือกต้นและเนื้อไม้มีสรรพคุณช่วยทำให้เจริญอาหาร 2 เปลือกต้นใช้กินเป็นยาดับพิษไข้แก้พิษร้อนในกระหายน้ำ 3 เปลือกต้นใช้ต้มกับน้ำใช้อาบเป็นยาแก้ซางตัวร้อนได้ 4 เปลือกต้นมีรสเย็นออกขมฝาด ใช้ต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้ไข้แก้ไอได้ ข้อ 5 ใช้ฝนกินเป็นยาฆ่าพยาธิ และข้อสุดท้าย เปลือกต้นสามารถนำมาต้ม และนำเอาน้ำที่ได้มาอาบ ช่วยรักษาอาการคัน ช่วยแก้อาการแสบร้อนตามผิวหนังได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ